สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำแยมนะคะ แยมบลูเบอรี่ค่ะ นี่นะคะ แยมบลูบลูเบอรี่ค่ะ สวีเดนเรียก blåbär นะคะ blåbär ค่ะ นี่ค่ะ ก็เราเก็บแล้วเราแช่ช่องฟิตเอาไว้เนาะ นี่ก็จะเข้าหน้าร้อน เราก็เลยเอาออกมาทำแยมนะคะ blåbär ค่ะ ดีต่อสุขภาพนะคะ สายตาและอัลไซเมอร์นะคะ แต่ทางเมืองไทยอาจจะแพงนิดนึง แต่ถ้ากินได้วันละร้อยกรัมจะดีมากค่ะ ดีต่อสายตามากนะคะ blåbär ค่ะ หรือบลูเบอรี่นะคะ แต่บลูเบอรี่ธรรมชาตินี่ลูกเขาจะเล็กนะคะ ลูกเขาจะเล็กค่ะ ลูกเขาจะไม่ใหญ่เหมือนกับทางอื่นนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าเป็นเก็บจากธรรมชาติเนาะ ไม่มีการปลูกนะคะ ดีต่อสุขภาพสายตามาก แล้วก็ดีต่ออัลไซเมอร์ค่ะ ก่อนที่จะเป็นอัลไซเมอร์เราต้องกินบลูเบอรี่นะคะ วันละหนึ่งร้อยกรัมค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ จะช่วยเรื่องอัลไซเมอร์และสายตาดีเลิศเยี่ยมค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มน้ำได้ที่เราจะมาใส่น้ำตาลค่ะ เราต้มอยู่ที่น้ำ น้ำตวงอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งจุดครึ่งนะคะ หนึ่งทับครึ่งค่ะ อันนี้ค่ะน้ำนะคะ แล้วก็blåbär เราอยู่ที่หนึ่งกิโลนะคะ น้ำตาลอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบกรัมนะคะ น้ำตาล แล้วแต่นะคะ ใครมีมากทำมาก ใครมีน้อยทำน้อย เราก็ไปคำนวณเอานะคะ ก็อยู่ที่เจ็ดร้อยกรัม และอยู่ที่ประมาณสักเอ่อหกถึงเก้าตวงนี้นะคะ ถ้วยตวงนี้นะคะ นี่ถ้วยตวงนี้นะคะ วันนี้เราจะไม่ทำใส่ไอสารกันบูดนะคะ เราจะไม่ใส่ค่ะ แล้วเราสามารถเก็บได้หนึ่งเดือนหรือเดือนกว่าค่ะ เราอย่าให้น้ำโดนนะคะ อย่าให้น้ำเข้าไปนะ เวลาเราล้างแก้วล้างขวดล้างให้สะอาดนะคะ และเช็ดให้แห้ง ก็น้ำตาลครึ่งกิโลกว่าเนาะ อันนี้เราใส่ไปแล้วห้าค่ะ เติมอีกนิดค่ะ เราเอาแค่ห้าครึ่งนะคะ เดี๋ยวมันจะหวานมาก เราไม่ชอบหวานมากนะคะ เราก็ต้มไปอีกห้านาทีเนาะ หรือต้มให้ดูว่าน้ำตาลเราละลายแล้วก็เคี่ยวจนเป็นข้นๆนะคะ แล้วเราค่อยเอาเขาออกมาวางให้เย็นเนาะ นี่เราก็คนนิดนึงก็ระมัดระวังในการคนเนาะ ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณที่บอกนะคะ เราก็ต้มไปเรื่อยๆเนาะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ พอเขาเหนียวได้ที่เราก็ค่อยยกลงไฟอ่อนๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าไฟแรงเดี๋ยวจะไหม้นะคะ อันนี้เราคนน้ำตาลนิดนึงก่อนเนาะ ให้น้ำตาลเขาละลาย เป็นการทำแยมที่ง่ายๆสไตล์สวีเดนค่ะ นี่นะคะ อย่าลืมนะคะ ดีต่อสายตา มากๆ แล้วก็อัลไซเมอร์ค่ะ บลูเบอร์นะคะ แต่ก็ต้องกินวันหนึ่งร้อยกรัมค่ะ หรือกินเป็นประจำนะคะ นี่ค่ะ ที่นี่หาง่ายเฉพาะหน้าร้อนนะคะ ถ้าเราขยันเราก็ไปเก็บเนาะ แต่การที่เราจะเข้าป่านั้นก็เป็นเสี่ยงอีกประการหนึ่งเนาะ เพราะหนึ่งเห็บ ตัวเห็บนี่อันตรายมากในป่า เห็บนี่มาจากการที่สัตว์นะคะ พวกกวางพวกอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีเห็บ เราก็พยายามหลีกเลี่ยงอย่าให้เขากัดมากเนาะ มียาพ่นมีอะไรก็เอาเข้าติดตัวไปในป่าเนาะ พ่นมียุงมีอะไรก็พ่น พวกยาหมองยาดมยาลมกลิ่นแรงๆพวกนี้จะช่วยได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะ เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้วนะคะ เราก็เคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะ ระวัดระวังในการไหม้นะคะ เพราะน้ำตาลนี่เขาจะเป็นน้ำตาลพิเศษนะคะ เราใช้น้ำตาลทำตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นน้ำตาลของที่เอาไว้ทำสำหรับแยมโดยเฉพาะนะคะ นี่ค่ะ พิเศษค่ะ เราไม่ใช้น้ำตาลธรรมดานะคะ เดี๋ยวเวลาเขาเป็นฟองเราก็จะช้อนฟองเขาออกนิดนึงนะคะ แต่ตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาเดือดไปก่อนเนาะ เพราะว่าเราต้องการให้บลูเบอร์รี่นี่เขาละลายเนาะ ในการต้มของเราเนาะ เขาจะให้เขาละลาย เพราะว่าบลูเบอร์รี่นี่เม็ดเขาจะเยอะมากนะคะ พอเราเสร็จแล้วเราก็จะตักฟองออกนะคะ ช้อนฟองออกแบบนี้นะคะ เนี่ยฟองพวกนี้ แต่ตอนนี้เรายังไม่ช้อนเนาะ เราคลุกต้มไปสักพักหนึ่งก่อนนะคะ รอให้บลูเบอร์รี่เราละลายสุกเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราค่อยมาปิดไฟออกเนาะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเย็นเราจะไม่ใช้ตัวกันบูดนะคะ เราสามารถเก็บไว้ได้นานค่ะในช่องตู้เย็นธรรมดานะคะ เวลาเราใช้เราก็ใช้ช้อนที่ไม่เปียกน้ำนะคะ ตักออกมามันก็จะไม่เสียค่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มารอให้เขาเย็นนะคะ เราจะได้ใส่ขวดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็มาใส่ขวดนะ แต่ยังอุ่นอยู่นะคะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปวางข้างนอกเนาะ ข้างนอกเย็นค่ะ ที่นี่ยังไม่ร้อนนะคะ ยังอากาศเย็นอยู่นะคะ ก็ อยากให้เห็นตอนที่เราทำแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ หวานมากค่ะ เพราะว่าเราทำตาม ที่เราต้องการนะคะ หวานเจี๊ยบเลยค่ะ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาเช็ดขอบ ทำความสะอาด นิดนึงนะคะ แล้วเราก็ไปทิ้งไว้ข้างนอกค่ะ อีกสักพักก็จะเย็นนะคะ อันนี้เขาแค่อุ่นๆนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะบลูเบอร์แยมของเรานะคะ นี่ค่ะ เราไม่ใส่กันบูดค่ะ นี่นะคะ ง่ายๆสไตล์เราเองค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะบลูเบอร์ค่ะ ยังยังอุ่นอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ